คลิกไอเดียพลิกชุมชน ชุมชนพัฒนายั่งยืน หู ชิงรางวัลมูลค่ากว่า 400,000 บาท ดีว่ะ ชวนไอเดียกับไอ้บอลดีกว่า
ทำยังไงเนี่ยปวดหัวเลย
ดูเลย ไม่มีอะไรให้ดูเลย
นี่พวกแก เมื่อกี้ฉันเห็นใบประกาศประกวดหนังสั้น ชิงรางวัลมูลค่ากว่า 400,000 บาทเลยนะ นี่ไง
ไหนไหน
คลิกไอเดียพลิกชุมชน ในหัวข้อ ชุมชนพัฒนายั่งยืนฉันว่ามันน่าสนใจดีนะ
เอาดิ เดี๋ยวฉันเป็นคนตัดต่อให้
ได้สิ แกเก่งนั่นแต่ต่ออยู่แล้ว
ถ้างั้นฉันเอาด้วยเดี๋ยวฉันแสดงเอง
โอเค
โอเค
จัดไป
และ
ได้ ผมไปเรียนกันนะครับแม่
อย่ากลับดึกนะมันอันตราย
ครับ
หลังจากที่ตัดสินใจเข้าร่วมประกวดหนังสั้น คลิกไอเดีย พลิกชุมชน พวกเราก็มาถ่ายทำทุกเย็นหลังเลิกเรียน และตอนนี้ก็ถึงเวลาของผมที่ต้องตัดต่อ แม้จะต้องกลับบ้านค่ำทุกๆวันก็ตาม ผมต้องชนะการประกวดครั้งนี้ให้ได้ จะเอาเงินรางวัลมาปรับถนนทางเข้าหมู่บ้าน และติดตั้งไฟฟ้า รอบหมู่บ้านให้สว่าง เวลากลางคืนตอนเดินทางกลับบ้านจะได้รู้สึกปลอดภัยสักที
เราจะมาเสียอะไรตอนนี้วะเนี่ย ยิ่งน่ากลัวอยู่ รถเป็นไรครับ
เสียครับ
แบงค์ลงไปดูน้องสิ
ได้ครับได้ครับ รถเป็นไรครับ
มันอยู่ขับมาเฉยๆมันก็ดับอะครับ
ทำไมถนนมันเปลี่ยวอย่างนี้ล่ะน้อง
มันไม่มีไฟตั้งนานแล้วครับพี่
ดีนะที่พวกพี่มาเห็นก่อน เดี๋ยวพี่ดูรถให้
ขอบคุณครับ
ทำไมกลับบ้านมืดครับ
พอดีผมตัดต่อวิดีโอที่โรงเรียนนะครับเลยกลับค่ำนิดนึงครับ
บ้านอยู่ไกลไหมล่ะ
อยู่ไกลครับ
รู้แล้วทำไมดับ
ทำไมครับพี่
รถน้องน้ำมันหมดครับ ดีนะที่พี่มีน้ำมันอยู่หลังรถ เดี๋ยวพี่เอาน้ำมันมาใส่ให้
ครับผมขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณ
ครับผม
มากครับที่ถ้าไม่มีพวกพี่ก็ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ครับไม่เป็นไรครับน้องครับ
ครับผม
บอลมึงเป็นอะไรหรือเปล่า
ตัดต่อไม่ผ่าน เสียใจมาก
ตัดต่อเรื่องที่เราไปแข่งอะนะ
ใช่แล้ว
เออ แสดงว่าเราไม่ชนะการประกวด ไม่เป็นไรหรอกมึง กูรู้ว่ามึงตั้งใจทำเรื่องนี้มาก อย่างนั้นเราก็ชนะใจตัวเอง ถ้างั้นเราไปหาอะไรสนุกสนุกทำคลายเครียดกันดีกว่า
ก็ดีนะ
ไปกันเถอะไปไป
พ่อผู้ใหญ่ครับ
จ้า
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
คือผมมาจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะครับ มาเดินเรื่องติดตั้งไฟฟ้าให้กับชุมชนครับผม
ดีมากเลย ขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณมาก
ครับงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
ๆเดินทางปลอดภัยจ้ะ
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาไฟฟ้าที่มาติดตั้งไฟฟ้าให้หมู่บ้านของผม ตอนนี้ผมรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นแล้วครับ